ฉันไม่ใช่ผู้พิเศษ ที่จะเสกประสาทงามให้เธอ ไม่มีฤทธิ์เดช ไม่มีราชรถลาภเลอแต่ฉันมีใจพิเศษ จะพาเธอผ่านคืนนี้ไปฉันเป็น เพียงผู้ชายคนนี้ที่มีใจมันรักเธอ โอบกอดฉันไว้ หลับตาผ่อนคลายให้สมฤดี เราจะบินหนี ข้ามน้ำทะเลแห่งแดนกว้างใหญ่ข้างบนสวัสดีครับ ดาวพราวดังฝัน ก็คืนยาวนานรักหัวใจปล่อยความเหงาไป ทอดทิ้งใจ รักจะพาแต่เราไปสองคนตอนนี้ว่าไงครับผม ฉันไม่ใช่คนยิ่งใหญ่ ร่ำรวยใจเงินเร็วร้อนแรง ไม่มีอำนาจใด ประหนึ่งเจ้าชายจะสำแดง มีเพียงหัวใจ จะพาเธอผ่านคืนนี้ไปฉันเป็น เพียงผู้ชายคนนี้ที่มีใจมันรักเธอ ไม่ใช่ผู้พิเศษเป็นเพียงผู้ชายที่ใจมันรักเธอ ไม่มีฤทธิ์เดชมีเพียงหัวใจ ที่ไฟเฝ้ารักเธอ ไม่ใช่ผู้วิเศษเป็นเพียงผู้ชายที่ใจมันรักเธอ ไม่มีฤทธิ์เดชมีเพียงหัวใจที่ไฟเฝ้ารักเธอ คนหน้าตาดีช่วยกันร้องหน่อยได้ไหมครับ โอบกอดฉันไว้
หลับตาผ่อนคลายให้สมฤดี
เราจะบินหนี
ข้ามน้ำทะเลและแดนกว้างใหญ่ ดาวพราวดังฝัน กลางคืนยาวนานรักหัวใจปล่อยความเหงาไป ทอดทิ้งใจ รักจะพาแต่เราไปสองคน
ไม่ใช่ผู้พิเศษเป็นเพียงผู้ชายที่ใจมันรักเธอ
ไม่มีฤทธิ์เดชมีเพียงหัวใจ ที่ไฟเฝ้ารักเธอ ไม่ใช่ผู้วิเศษมีเพียงผู้ชายที่ใจเฝ้ารักเธอ ไม่มีฤทธิ์เดชมีเพียงหัวใจ โอ้ ที่ไฟเฝ้ารักเธอ
ขอบคุณครับ เยี่ยมมากเลยครับทุกคน ร้องเพลงดังขนาดนี้นะครับรับรองถูกหวยทุกคนครับ อย่าลืมนะครับถูกหวยเสร็จปุ๊บต้องทำยังไงครับต้องเก็บตังค์ครับผม ต้องมาทำธุรกรรมการเงินนะครับผม วันนี้เราอยู่ที่ไหนครับ Krungsri Money Festival สองพันสิบเจ็ดนะครับผม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเลย วันนี้เราก็มีโปรโมชั่นเยอะแยะเลยนะครับหลายๆคนอาจจะงงว่า ผมเป็นอะไรหรือเปล่าผมตื่นเต้นแล้วผมดีใจมากครับผม คิดถึงครับคิดถึง สงกรานต์เป็นไงบ้างครับ มีใคร เอ่อเขาเรียกว่าอะไรเปียกกันบ้างไหมครับ ได้เล่นน้ำบ้างหรือเปล่าครับเต็มที่เลยเต็มที่เลยดีมากครับผม ผมก็ไม่ได้เล่นครับแต่ผมเอาความหนาวมาฝากครับผม แล้วก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจที่ได้มาวันนี้ครับผม ขอบคุณทุกคนที่มากันวันนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมลงมาดูงานข้างล่างด้วยนะครับจริงๆมันก็เป็นงานที่ให้ความรู้ให้โอกาสได้ สำหรับบางท่านที่อาจจะยังไม่เคยทำอะไรเกี่ยวกับการเงินยังไม่เคยเก็บเงินหรือยังไม่เคยเซฟหรือว่าถอนอะไรก็ตามเนี่ยครับคือมาเรียนรู้ที่นี่ได้นะครับผมเด็กๆก็เรียนรู้ไว้ก็ดีนะครับวันข้างหน้าเราก็ต้อง เป็นคนเป็นผู้นำครอบครัวเราต้องเป็นผู้นำของตัวเองนะครับผมเพราะฉะนั้นให้คุณพ่อคุณแม่ทำให้ตลอดไม่ได้นะครับแต่ว่าค่อยๆครับค่อยๆเด็กๆถ้าอย่างนี้ก็พาคุณพ่อคุณแม่มาก่อนได้ครับ วันนี้ก็ ขอบอกว่าตื่นเต้นครับแล้วก็คงไม่มีอะไรจะพูดมากแค่อยากจะสวัสดีปีใหม่ไทยทุกคนย้อนหลังครับเพราะว่าช่วงปีใหม่ไทยผมไม่อยู่ก็ ขอให้ปีใหม่ไทยทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับงานการ รุ่งโรจน์แล้วก็เฮงๆนะครับ ไม่มีอะไรจะให้ไม่มีอะไรจะมอบให้มีแค่ความรักครับผม ไปฟังเพลงต่อไปเลยครับ มันคงเป็นความรักที่ทำให้ตัวฉันยังยืนอยู่ตรงนี้ มันคงเป็นความรักที่ทำให้ใจฉันไม่ยอมหยุดเสียที แม้ว่าเหมือนไม่มีโอกาส แม้ว่าฉันต้องพลาดไปกี่สักทีแต่ว่าความรักก็ยังคอยฉันทำแบบนี้ ที่จะให้เธอจนกว่าเธอจะรัก บอกรักเธอจนกว่าเธอนั้นจะยอม เธอคือความสุขของฉันถ้าเธอไม่รับมันให้ฉันเริ่มต้นอีกกี่ครั้งก็พอ หากสุดท้ายเธอไม่เปลี่ยนใจ ไม่เป็นไรใจฉันก็ไม่ยอมจะบอกให้ฉันหยุดหัวใจคงต้องรอให้โลกหยุดหมุนไปก่อน มันคงเป็นความรักที่เปลี่ยนคำว่าชีวิตให้ฟังดูมีความหมายไปไปบอกนะครับ มันคงเป็นความรักที่ทำให้การรอคอยเป็นเรื่องง่ายได้น่ารักมากครับผม แม้ว่าเหมือนไม่มีโอกาส แม้ว่าฉันต้องพลาดอะไรมากมายแต่ว่าการรอคอยนี้ก็คุ้มเพราะมีเธอเป็นจุดหมาย จะให้เธอจนกว่าเธอจะรัก บอกรักเธอจนกว่าเธอนั้นจะยอม เธอคือความสุขของฉัน ถ้าเธอไม่รักมันให้ฉันเริ่มต้นอีกกี่ครั้งก็พอ หากสุดท้ายเธอไม่เปลี่ยนใจ ไม่เป็นไรใจฉันก็ไม่ยอมจะบอกให้ฉันไม่หยุดหัวใจคงต้องรอให้โลกหยุดหมุนไปก่อน ในวันที่เธอนั้นไม่มีใคร ในวันที่โลกนั้นทิ้งเธอไป ในวันนั้นหันมามองเธอฉันจะยืนอยู่ตรงนี้ จะให้เธอจนกว่า
เธอจะรัก บอกรักเธอจนกว่าเธอนั้นจะยอม
ดังกว่านี้ครับเธอคือความ
สุขของฉัน ถ้าเธอไม่รักมัน
ให้ฉั เริ่มต้นอีกกี่ครั้งก็พร้อมหากสุดท้ายเธอไม่เปลี่ยนใจ ไม่เป็นไรใจฉันก็ไม่ยอมเธอบอกให้ฉันมีหัวใจ เธอบอกให้ฉันหันหลังเดินลับหายไป ได้ยินไหม คงต้องรอให้โลกหยุดหมุนไปก่อน มันคงเป็นความรัก ขอบคุณมากครับ เมื่อกี้ผมผม อยู่ข้างหลังใช่ไหมพี่เขาเล่นมายากลเขาสุดยอดมากเลยนะครับผม พี่เขาเจ๋งมากแล้วก็เห็นว่าทุกคนชู ชูพัดนะครับในชูให้ดูได้ไหมครับชูพัดให้ดูได้ไหมครับ เออส่วนใหญ่คนที่ถือพัดนี่จะเป็นคนจะเป็นแม่ๆเนาะ ร้อนเหรอครับหรือว่าไง ยกเว้นไว้คนหนึ่ง ร้อนเหรอครับ ร้อนไหมครับ มากันตั้งแต่กี่โมงครับเนี่ย แปดโมงสิบโมงห้างเปิด กลัวผมมาเหรอครับหรือว่า กลัวผมเบี้ยวนัดหรือว่าไง คิดถึงใช่ไหมครับผมคิดถึงใช่ไหมครับขอบคุณมากครับผมคิดถึงทุกคนเช่นกันครับ ชาววิเศษโอ้โหทุกที ก็ อย่างที่บอกครับ ปีใหม่ไทยนี้ก็อยากให้ทุกคนโชคดีเพราะว่าผมเองก็มีละครเรื่องใหม่ที่กำลังจะถ่ายเหมือนกันครับเอ่อกำลังจะเริ่มถ่ายก็คือดวงใจในไฟหนาวครับผม รู้ป่ะครับว่าตัวละครเป็นคนยังไง ไม่รู้ รอดูในละครครับผม คือก็เป็นละครอีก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 แบบหนึ่งครับที่เราได้เล่นเป็นอีกบทบาทหนึ่งนะครับก็อยากจะฝากติดตามเป็นนางเอกใหม่ด้วยครับได้เล่นกับนางเอกใหม่ด้วยชื่อน้องจีน่า นางเอกใหม่แล้วน้องจีน่าครับก็ ฝากติดตามด้วยนะครับเขาบอกว่าเราเป็นป๋าดันเราบอกไม่ใช่ครับ เราเอาตัวเองให้รอดก่อน แต่ยังไงก็อย่างที่บอกว่า ฝากเป็นกำลังใจผมแล้วก็ผมก็อยากจะเป็นกำลังใจทุกคนนะครับไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามใน ในช่วงปีใหม่ไทยนี้นะครับผมทุกคนต้องมีความฝันทุกคนต้องมีเป้าหมายครับผม มันมีอยู่เพลงหนึ่งที่ผมว่า เป็นเพลงที่ดีมากเกี่ยวกับเรื่องของคนที่ไม่ยอมแพ้ครับผมคือถ้าเราไม่ใช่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 ไม่แข่งที่แพ้ ไม่ใช่รู้รู้ว่าคิดอะไรอยู่ <laughs> คล้ายๆกันแต่ว่ามันจะสนุกมากครับผมเพราะฉะนั้นเพลงนี้ก็อยากให้ทุกคนช่วยกันสนุกสนานไปกับเพลงนี้แล้วก็ใต้ไฟโบกได้โบกนะครับใครอยากจะปล่อยตัวเองให้ เต็มที่ก็ปล่อยไปเลยครับทุกอยู่ในใจครับ แต่คนน่ารักขอเสียงหน่อยแล้ว ได้อยู่ได้อยู่ ใต้ไฟด้วยนะครับ One two one two three four ยิ่งที่เธอมองความเหงาว่างว่างได้ยินเมื่อไรนึกถึงวันเก่าแย่แค่ไหน กับเพลงนี้ของเรา เพลงความรักที่เธอร้องเป็นอย่างไร วันที่เงียบเหงาเธอจะคิดถึงเพลงของใครตั้งแต่จากกัน วันนี้เธอเป็นไง ฉันอยากจะรู้ว่านาฬิกามันไม่เคยขี้เกียจเดินและวันเวลาทำให้ทุกทุกสิ่งเปลี่ยนไปเป็นความทรงจำดีๆทุกอย่างยังคงเก็บไว้ ยังคงมีแค่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนยังมีแค่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนไป ยิ่งเวลาว่างที่ไร ในใจก็ยิ่งโหยหา ยังคงมีบทเพลงของเราเมื่อวันวานได้ยินเมื่อไรหัวใจเป็นอย่างนี้ ให้เวลามันหมุนไปนานเป็นปี แต่เพลงนี้ยังทนในใจ เกือบน่ารักแล้วเกือบน่ารักแล้วขออีกขออีก วันที่ความฝันมันไม่เห็นเป็นดังใจ แต่เธอก็เจอเพียงเพียงเพียงกันไปใหญ่เพียงแต่อย่างน้อยฉันก็ยังชื่นใจ ที่ไม่เคยมีเธอเมื่อนาฬิกามันไม่เคยขี้เกียจเดินและวันเวลาทำให้ทุกทุกสิ่งเปลี่ยนไปเป็นความทรงจำดีๆทุกอย่างยังคงเก็บไว้ ยังคงมีแค่เธอ ยังมีแค่เธอ ยิ่งเวลาว่างที่ไรในใจก็ยิ่งโหยหา ยังคงมีบทเพลงของเราเมื่อวันวานได้ ยินอะไรหัวใจเป็นอย่างนี้ ให้เวลามันหมุนไปนานเป็นปี แต่เพลงนี้ยังทนในใจ Yeah. ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับผม มีเพลงนี้เป็นกำลังใจเอาไว้ครับ ไม่ใช่ ยังคงมีแต่เธอ มีแต่เธอเหมือนเราไม่เคยเปลี่ยนแปลง ยิ่งเวลาว่างที่ไรในใจก็ยิ่งโหยหา ยังคงมีบทเพลงของเราในวันผ่านได้ยินเมื่อไรหัวใจมันเป็นอย่างนี้ ให้เวลามันหมุนไปนานเป็นปีแต่เพลงนี้ยังคงในใจ ต่อให้เราไม่พบไม่เจอเป็นปี แต่เพลงนี้ยังคงในใจ